วันนี้ทีมงานโพชีได้เดินทางมาเยี่ยมเกษตรกรผู้ทำนาข้าวนะครับอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีอำเภอหนองฉางนะครับเดี๋ยวผมขอให้พี่เขาแนะนำตัวั้งนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมครับชื่อสุเทพทิพรังสีครับคุณสุเทพทิพรังสีครับผมเห็นโฟชีจากที่ไหนครับจากใน a c e b o o k ครับในเพจครับใน Facebook จากในเพจตอนแรกก็สงสัยก็ศึกษามาอยู่ช่วงระยะเวลาสักสองอาทิตย์ได้ ก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อเลยครับเดี๋ยวขอโทษนะครับปกตินี่คือทำนาเป็นอาชีพหลักเลยเหรอครับอ๋อผมทำงานอยู่ที่นครสวรรค์ครับอ๋อคือวันธรรมดาก็คือทำงานกลับไปทำงานที่นครสวรรค์ครับไปทำงานที่นครสวรรค์วันศุกร์ก็กลับมาอยู่บ้านกับคุณพ่อใช่ับมาช่วยพ่อพ่อครับทำทำงานเกี่ยวกับอะไรครับอยู่เป็นนักวิชาการเกษตรอยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินครับกรมพัฒนาที่ดินทำเกี่ยวกับเรื่องให้เกษตรกรปลอดการใช้สารพิษถูกไหมฮะท่านผู้ชมครับ นักวิชาการเกษตรตัวจริงของจริงใช้เองแล้วนะครับเปิดเผยตัวตนแล้วหลังจากนำโฟทีมาใช้แล้วเนี่ยสิ่งที่เห็นทางกายภาพหรือทางสายตาคือเรื่องโรคของแมลงเนี่ยที่พบในนาข้าวเนี่ยมันเยอะเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงฮะมันแทบจะไม่มีเลยเนี่ยได้ดูแล้วนะ<ร>เพราะว่าที่อยู่ที<ม>่นาที่เขาอยู่ติดกันเนี่ยเขาเป็นในไอ้โรคใบแห้งนะแต่ไม่ข้ามไปทุกทีมันเคยข้ามนะไม่ได้ใช้ยาตัวเนี้นะแต่ปีนี้ไม่มีเนี่ยรุ่นเนี้ย สิ่งที่เราเห็นความประทับใจครั้งแรกเรื่องของโรคไม่มีเลยเล่าคอรวงมีไหมฮะรู้สึกที่ผ่านมาเจอมันก็มีมั่งครับมีประหลาดประหลายปลานี้ระหลาดปีนี้นะความเสียหายครับเมล็ดด่างเมล็ดด่างไม่มีเนาะไม่มีเมด่างนี่ปราบเซียนเลยนะไม่งั้นเนี่ยต้องไปซื้ออยาแต่ทุกทีมันเคยเป็นเมล็ดด่างเมล็ดดำเยอะนะปีนี้ไม่ไปเลยปีนี้ไม่มีโรคไม่มาละปลอดภัยเรื่องโรคเป็นหนึ่งอย่างแล้วข้อสองครับแมลงที่พบปัญหาในนาข้าวอ่ะ ทางแปลงเนี่ยสิบเจ็ดไร่อ่ะเจอปัญหาไหมครับตอนที่อยู่นะปัจจุบันเนี่ยไม่มีนะแมลงก็ไม่มีเลยใช่ไหมครับไม่มีเพี้ยกระโดดสีน้ําตาลไม่มีอหนอนกอหนอนกอที่ดูแล้วมีไหมหนอนเทนแทนแต่เราว่า็ไม่มีนะข้าวเล็กเลยง่ายๆเลยมิถุนายนช่วงนั้นอากาศแรงเพี้ยไฟลงไหมเพี้ยไฟอ่ะตอนมิถุนายนตอนนั้นเขาลงกันเต็มไปหมดเลยเขาลงทิ้งแต่ของเราไม่มีไม่มีครับแค่มีโฟทีมาใช้เพี้ยไฟก็ไม่กล้ามาหาเรครับ อย่างถ้ามันยืดอายุข้าวให้มันสูงขึ้นนั้นรุ่นเนี้ยข้าวสูงก็เดิมทุกทีมันอยู่แค่แค่นี้นะอันอะไรพ่อข้าวที่พ่อปลูกรุ่นนี้สี่เก้าอ่ะก็ขอสี่เก้าครับแปลงนี้เห็นบอกว่าสิบเจ็ดไร่ใช่ไหมครับสิบเจ็ดไร่นี่ในอดีตเนี่ยผลผลิตข้าวได้เยอะไหมครับในอดีตที่เคยทําเนี่ยนะมันจะได้ประมาณสิบสองไม่เกินสิบสี่เกียนที่ได้เนี่ยนะออืแล้วอยู่มามันก็ถอยมาเรื่อย มาที่แล้วได้แค่ห้าเกียเนเองเพราะว่ามันฝนมันแรงตอนนั้นน่ะนะแต่ว่าพอมาปีเนี้นะม,มันได้ไปสิบเก้าเกียนกว่ารวมยี่สิบเกียนนะฮะข้าวขายได้เกยนเท่าไรครับพ่อขายได้ตอนนั้นมันได้แค่แปดพันสามครับได้แค่แปดพันสามเองครับเราลงได้เงินเพิ่มีกประมาณเท่าไรครับตอนแรกที่มันเคยที่เราเคยได้ก็เก้าหมื่นแสนเศษเศแต่นี่มันได้มาประมาณ 1, 6, แสนหกแสนเศษนะฮะ ลงทุนตัวนี้ไปกี่ซองฮะสามไร่สามซองครับสามซองครับจ่ายไปพันห้าได้เพิ่มมาอีกแปดหมื่นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบไหนบ้างครับผมอยากได้อารมณ์นี้จริงมันดีใจที่ปีนี้นะเพราะว่าเราก็ได้ใช้หนี้ใช้สินเข้าบ้างโอ้ยก็เหลือเอาไว้ใช้มั้งที่เราจะลงทุนต่อไปอีกเนี่ยต้องถามนักวิชาการครับความประทับใจส่วนตัวประทับใจอย่างไรบ้างครับก็ประทับใจครับเพราะว่าผลผลิตได้เยอะ ถือว่าโอดีเลยครับโอเคเลยครับโรคมีไหมโรคก็ไม่มีครับแมลงก็ไม่เข้าแมลงก็ไม่กวนครับแห่ผลผลิตก็เยอะขึ้นมากกว่าเดิมด้วยลดปุ๋ยไปได้ประมาณ4ี่ห้ากระสอบลดปุ๋ยไปสี่ห้ากระสอบเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับลูกกระสอบละแปดร้อยครับประมาณสี่พันรวมสี่พันเลยเนาะครับทั้งสองท่านจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยฝากบอกผ่านคลิปนี้ได้เลยครับบอกได้เลยว่ายาชนิดเนี้ยสารอินทรีย์นะไม่ใช่เป็นสารเคมี ถ้าใช้แล้วผลผลิตมันจะสูงแล้วข้าวเราก็จะสูงดีขึ้นมาก่อนข้าวเคยเตี้ยแต่ตอนนี้ข้าวมาสมบูรณ์เหมือนอย่างข้าวนับปีเลยวันนี้ทีมงานโปรชีต้องขออนุญ,ญาตนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ,รบสวัสดีครับ